สวัสดีครับพี่น้อง พอดีมาตั้งเวทีอยู่งานบวช เป็นคลิปที่สองครับ เพราะมีลำซิ่งมื้ออื่นตอนเช้าครับ 9 นาฬิกาครับ 9 โมง นี่ครับ เพิ่งไปเก็บเวทีมาจากบ้านทะเยี่ยม ก็เลยมาตั้งพื้นที่ลึกครับพี่น้อง อยู่ข้างบนครับ กำลังจะกางสแลมไว้ ว่าแล้วก็เช็คเสียงเช็คซาวด์ไว้แล้วก็จะกลับไปนอนครับ มื้อเช้าค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ บ้านงานเพิ่น พาพี่น้องชม นี่ครับ มีแต่พ่อครัวแม่ครัวครับ ครับ บ้านงานมันกลางคืน ก็จะลองเสียงแล้วครับ เดี๋ยวช่วงกลางวันก็จะถ่ายให้พี่น้องชมอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง มันมืดครับ บ่าวแชมป์ บ่าวช้างกำลังกางสแลมครับ กางสแลมไว้ เพราะว่าช่วงเช้ามันอากาศมันเย็น ทีมงานก็หนาว ก็บ่อยากลุกง่าย กำลังจะกางสแลมไว้ ฝนก็บ่น่าจะตกดอกครับ แล้วก็ผมก็จะเช็คเสียงแล้วก็กลับไปนอนครับพี่น้อง เดี๋ยวช่วงหัวรุ่งช่วงแจ้งเลย จั่งถ่ายให้พี่น้องชมอีก นี่คือบรรยากาศครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ข้างหลังเวทีมืดๆครับ รถก็จะจอดไว้ตรงนั้นแหละครับ ครับ มีแต่แม่ครัวมันครับ นี่ครับ เครื่องตั้งไว้ตรงนั้นแหละครับ นี่เครื่องครับ บ่าวแอมกำลังจะต่อลำโพง เห็นสายเบสบ่ล่ะบ่าวแอม
ใช่ยัง
สีขาวเบส
เบส
ตัวนั้นกลาง แล้วหานั่น
สามสาย
เจ้าไปจัดมอนิเตอร์นำหน่อยเด้อ
ครับผม
ทีมงานก็เมื่อยล้าครับมื้อนี้ทั้งวันเลย หลังจากที่ตั้งเครื่องครับ มืดๆครับพี่น้อง <laughs> รถก็จอดอยู่หั่นครับ นี่ <laughs> หลังจากกินข้าวไป กินข้าวแล้ว พ่อครัวแม่ครัวมันทำอาหารครับ นะครับ เครื่องก็ตั้งหม่องนี้แหละครับ ตั้งในเต็นท์เลยครับ เพราะว่ามันเอาหกล้อลงบ่ได้ เดี๋ยวเอารถกระบะ รถกระบะถอยทั้งเวทีทั้งตู้ ถอยลงมาเลยเด้อครับพี่น้อง นี่รถกระบะก็จะจอดไว้นี่แหละครับ รถกระบะถอย รถกระบะจอดไว้นี่ถอยลงมาข้างทางนั้นครับพี่น้อง นี่ทาง จักสิว่าจั่งใด ในแนวกระทนเอาครับ มารับจ้างเพิ่นครับพี่น้อง นี่ถอยลงมาเต็นนี่ บ่าวแอม บ่าวแอมกินเที่ยว ทางทะเลเดียวถือว่าจบครับ ตั้งเวทีกลางคืนเพราะว่างาน 9 โมงเช้าครับ ครับบรรยากาศช่วงเช้าครับ บรรยากาศช่วงเช้า เบสข้างละหกครับพี่น้อง เบสข้างละหก บรรยากาศช่วงเช้าครับ แขวนข้างละสองครับ พาพี่น้องเดินชมรอบๆเวทีครับ แขกก็เริ่มมาแล้วครับ มีหมอลำช่วง 9 โมงถึงบ่าย 2 ครับ นี่ครับ มันเป็นที่ลุ่มครับพี่น้อง เป็นที่ลุ่ม ก็เลยได้ตั้งขาสูง ปกติมันจะมีขาต่ำอยู่เมตรหนึ่ง นี่ครับ แขวนข้างละสองครับ ตู้สองใบข้างบนนั่น โลโก้หลุดครับเมื่อคืนน่ะ พากันยกยกแล้วเฮ็ดหลุดมือ บ่าวแชมป์ทำหลุดมือฟาดลง ผมนึกว่ามันสิบ่ดังแล้วทีแรกนะครับ เบสข้างละหกครับ บรรยากาศบริเวณงานครับ นั่นเครื่องชุดนั่นก็กำลังเปิดครับ เปิดคอๆไปตามหมอลำมานะครับพี่น้อง นี่ครับ ทางด้านแม่ครัวครับ มื้อนี้เป็นดนตรีชิ้นเดียวครับ อิเล็กโทน เป็นหมอลำอาจารย์คมสันครับ อาจารย์คมสัน อินทิวงศ์ครับพี่น้อง ชื่อนี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับ ทีมกำลังถึงค่ายครับ อาหารการกินครับ อาหารการกิน โอ้ กำลังถึงครับ เบสข้างละหก มอนิเตอร์ พาไปชมมอนิเตอร์ข้างบนเวทีครับ เป็นการลงทุนมินิครับมื้อนี้ เป็นมอนิเตอร์ PS15 สี่ใบครับ นี่ครับ ข้างบนสอง เป็นของอาจารย์นักดนตรี PS15 ชุดนี้ ผมใช้ดอกของ P Audio BM 15 BM 300 วัตต์ครับ BM 300 แหลมเป็น 750 ครับพี่น้องครับ 750 ทั้งสี่ใบครับ ครับ เป็นแหลม 750 15 BM 300ว่ามันว่าจั่งซั่นล่ะ <coughs> ตู้เสียงกลางใช้สองทางครับพี่น้อง ใช้สองทาง นี่ครับ ใช้สองทาง เป็นตู้ 3+2 ครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดแบบบ้านๆ ธรรมดาธรรมดาครับพี่น้อง เฮ็ดแบบธรรมดา บ่ได้มีตลักลูกปืนหยัง พาไปชมขุมพลังครับ พามาชมขุมพลังครับ บรรยากาศแม่ครัวทั้งสามมา พาชมขุมพลังก่อนครับ ครับ เบสด้วยโมดิฟาย 5,000 แท่นละหกดอกครับ เอามาร์ติน MX 18,000 18,000 ครับ แชนแนลละใบครับ เสียงกลางครับ แชนแนลละใบ แล้วก็ปลั๊กโหลดครับพี่น้อง นี่ครับ MX 18,000 ครับ โมดิฟาย 5,000 ครับ แล้วก็ AJ AJH แชนแนลนี่ครับ มอนิเตอร์นักร้องสองใบ หน้าเวที นี่ชั้นสองของนักดนตรีครับ ชุดเป็นปลั๊กไฟของโฮนิก เป็นคอร์ดของดีบีมาร์ครับ ดีบีมาร์ 260 ครับ DP 260 บวกครับ เป็นมิก X32 ดิจิตอล X32 ของเบอร์ลิงเจอร์ครับ ใส่ไมค์อยู่ของซิเนเซอร์ SKM 9000 ครับ นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง แล้วก็มีลากสเต็ป 120 แอมป์ของกินเลื่อนถูก ไฟก็อยู่ 203 พอดีเลยครับ ลากสายไกลครับ ลากสาย 70 เมตรครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้แหละครับ ย้อนแสงครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ ผมอยู่ตั้งเครื่องในจุดที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์เพียบพร้อมครับ ประกอบด้วยอาหารการกิน เหล้ายาปลาปิ้งเต็มเลยครับพี่น้อง คือหม่องนี้คือ เป็นกำลังหลักของนักรบครับ เดี๋ยวพาไปชม พาไปเด็ดอาหารอย่างเนี้ยครับ อาหารกินอย่างเนี้ยครับ คนตรงเลงตรงเลงตรงเลงครับ โอ้ กำลังกินครับ ครับ นี่แม่เจ้าภาพครับ เจ๊ตองครับ
น้ำกินเอาละบ่ ไปฮับน้องซะ เพิ่นว่าฉันเขาแล้วก็ไปฮับโลด เออ เพิ่นฉันแล้ว เพิ่นฉันแล้วแต่ 7 โมงพุ้น
พาชมข้างหน้าเวทีนิดนึงครับพี่น้อง เจ้าภาพเพิ่นว่าเดี๋ยวค่ายหมอลำใหม่ครับ ครับ ข้างหน้าบริเวณงานครับพี่น้อง ถือว่าเป็นงานใหญ่หลายเติบครับพี่น้อง อาหารการกินเพียบ แล้วขนมมันจัดงามครับ ขนมข้าวต้มครับ บริเวณงานครับ บริเวณงานบริเวณบ้านครับพี่น้อง
ครับ
ค่ายหมอลำครับ
โอ้ ขอกราบสวัสดี
บริเวณงานครับ
พ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ
กำลังจัดค่ายหมอลำครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 24
อาจารย์ทักกำลังทำหน้าที่เป็นพิธีกรครับ
พฤศจิกายน เวลา 9 นาฬิกา
มื้อนี้ปิดท้ายครับ
นะครับ 9 นาฬิกาหลังจากนี้ไปนะครับ
อาจารย์ ทำหน้าที่เป็นโฆษกพิธีกรครับ
ก็คงจะเป็นการปลงผมนาคนะครับ ปลงผมนาคเข้า ปลงผมนาคเข้ากะเรียนเชิญเด้อนะครับ ทั้งคุณพ่อคุณแม่
คลิปนี้ผมบ่าวหน่อย ชัยยัน ซาวด์ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ